คันที่จะพาชมวันนี้นะคะ All New ปี 2019.20 เกียร์ออโต้สีขาวค่ะ คันนี้ก็พิเศษมาก ๆ เลยนะคะ ไมล์ 2,000 โลเท่านั้นเอง ถือว่าสภาพสดน้อง ๆ ป้ายแดงเลยค่ะ แต่งวีเต็มเช่นเคยค่ะ แผงประตูแบบมีไฟ ผ้าม่านพรีเมียม ห้องคนขับด้านหน้านะคะ คอนโซลปรีค่ะ พร้อมไมค์คาราโอเกะให้ 2 ตัวนะคะ ด้านบนก็จะเป็นแผงควบคุมระบบไฟการทำงานทั้งหมดของตัวรถค่ะ กล้องหน้าบันทึก เครื่องเล่นจอ Android 10 นิ้ว สวิตช์ตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่มควบคุมระบบเครื่องเสียงนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ เกียร์ออโต้ ลงเป็นบันไดมีไฟ ประตูดูดค่ะ คอนโซลแบบมีไฟค่ะ อันนี้ก็จะมีพื้นที่ในการนั่งด้านหน้ากว้างขึ้นนะคะ เราย้ายแผง power ไปไว้ด้านข้างค่ะ เพิ่มความหรูให้อีกนะคะ มีที่วางแก้วน้ำเล็กๆ อยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วก็มีจุดชาร์จ USB รอบคัน 5 จุดนะคะผ้าม่านพรีเมียมค่ะ คันนี้เป็นโทนสีโอโรสตัดไวน์แดงค่ะ เบาะ 3 แถว หมอนทรงมิกกี้เมาส์ ลงเป็น belt ออโต้นะคะ ทุกจุดค่ะ เบาะใหม่นะคะ นี่เลยค่ะ ไซส์ใหญ่ นั่งสบายค่ะ หลังคา VIP แต่งใหม่เป็นหลุมเดียวนะคะอะคริลิกดำ ตรงกลางก็จะมีเป็นดาวเล็กๆนะคะ กระจายอยู่ทั่วทั้งแผ่นเลยค่ะ ช่องแอร์นะคะอยู่รอบคัน แล้วก็จะมีไฟวิ่งอยู่ด้านข้าง เป็นไฟ7สีนะคะ สามารถปรับระดับสีได้ ทีวีจอสไลด์ไฟฟ้า 24 นิ้วค่ะ ลงเป็นเครื่องเสียงชุดใหญ่ค่ะ ตู้ซับอะคริลิกดอก 10 นิ้ว เพิ่มลำโพงกลางลำโพงแหลมให้อีกหนึ่งชุดค่ะ เพื่อความคมชัดให้กับระบบเสียง แบบมีไฟค่ะ แอร์ไมโครบัสใหม่ซาวหลังค่ะ ดูการใช้งานค่ะ รถเดิมๆบางๆกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะที่บอกไว้ไมล์นะคะ หลักพันโล 2,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ สภาพดีมาก All New ปี 2019.20 เกียร์ออโต้ ราคาตามที่ลงไว้เลยค่ะ ไมล์หลักพันโลเท่านั้นเอง คุณลูกค้าสนใจนะคะ สอบถามข้อมูลได้ค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ แล้วก็ได้รับโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันค่ะ